กรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนสันทรายงามวิทยา โดยนางนิตยา
นาดีมานะ
ใจวัง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ
เด็กน้อยคู่ใจ
ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย
เดินไปด้วยกัน ในทางที่เรา
เขตสี่
ชิงเย ไม่ต้องใหญ่โต ไม่ต้องมากมาย แค่พอเพียงก็พาเราไปถึงฝัน
ผลจากการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อการลอยน้ำของเรือ
มาได้บอกว่า
เช่น
อยู่น้ำทำหนาว
รูปทรง วัสดุและขนาด รวมถึงเปรียบเทียบแรงพยุงของเรือแต่ละแบบได้
ขอมีข้าวกิน แล้วไม่
และสามารถออกแบบและประดิษฐ์เรือกระดาษด้วยตนเอง
ต้องกลัวหนาว
ฝึกการสังเกตทดลองและสรุปผล
มานะยิ้มแล้วพูดว่าใช่
รวมถึงพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาโดยปรับปรุงรูปแบบเรือให้ดีขึ้น
เลยนะ ชีวิตนั้นมีแค่พอที
กิจกรรมที่สองเรื่องทุ่น
ก็ดีอย่างมาก พอเพียงคือคำตอบที่ดี
จากการจัดกิจกรรมพบว่า
รู้จักพอรู้จักใช้
นักเรียนสามารถออกแบบและดำเนินการทดลองเกี่ยวกับการลอยตัวของทุ่นได้อย่างถูกต้อง
ไม่ต้องไปไกล ให้ใจเราเต็มไปด้วย
ฝึกทักษะการสังเกตทดลอง
รัก
และปรับปรุงแนวทางการทดลองให้เหมาะสมสามารถบอกประโยชน์ของทุ่นได้
มานี่มานะ สอนใจเราให้สุข
เช่น การช่วยพยุงสิ่งของบนผิวน้ำ การใช้ในงานประมงหรือการเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิต
มานั้นมา
ซึ่งทำให้เข้าใจถึงความสำคัญของทุ่นในชีวิตประจำวัน
ช่วยกัน ตุนได้ ไร
กิจกรรมที่สาม
ต้นไม้
เรื่องการฉีดน้ำ
ก็ให้ร่มนอนใหญ่ ไม่ต้องขอรักจากใครหรอกนะ
ผลจากการจัดกิจกรรม
แค่เราอ่านอ่าน
นักเรียนมีทักษะในการออกแบบและสังเกตการทดลอง
ก็เต็มใจ
โดยนักเรียนจะได้ทดลองและศึกษาการไหลของน้ำจากอุปกรณ์ฉีดน้ำหลายประเภท
พอเพียงคือคำตอบที่ดี
เช่น สายยางหรือเครื่องฉีดน้ำแรงดัน
รู้จักพอ รู้จักใช้
ซึ่งจะสามารถแยกแยะความแตกต่างของการไหลได้อย่างชัดเจน
ไม่ต้องไปไกล ให้ใจเราเต็มไปด้ว
นอกจากนี้นักเรียนยังได้ฝึกการประดิษฐ์อุปกรณ์ฉีดน้ำเอง
ยรัก มานี่มานะ
โดยใช้วัสดุที่มีในชีวิตประจำวัน
สอนใจเราให้สุข
ผ่านกิจกรรมนี้ นักเรียนจะเรียนรู้การทดลองวิทยาศาสตร์อย่างสร้างสรรค์
ไม่ต้องรวยมากมา ย
และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ
มีความสุขกับสิ่งที่มีรอบตั
ได้ กิจกรรมที่สี่ เรื่องท่อส่งน้ำ
ว มันมันนะพาใจไปสู่สิ่งที่ต้องรอเพียงคำตอบที่
ผลจากการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองเกี่ยวกับการไหลของน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เรา เลือก
โดยนักเรียนจะได้ฝึกการสังเกตการไหลของน้ำผ่านท่อส่งน้ำ
พอเพียงคือคำ ตอบที่
และสามารถประดิษฐ์ท่อส่งน้ำเองจากวัสดุที่มีอยู่
ดี รู้จักพอรู้จักใช้
นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถอธิบายหลักการไหลของน้ำ
ไม่ต้องไปไกล ให้ใจเราเต็มไปด้วย
เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและความเร็วในการไหลของน้ำ
รัก มานี่มานะ
การทดลองนี้จะเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์และความเข้าใจในหลักการทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการไหลของน้ำในท่อได้อย่างชัดเจน
สอนใจเราให้สุข
กิจกรรมที่ห้า เรื่องทะเลในกล่อง ผลจากการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองเพื่อศึกษาการเกิดคลื่นได้ โดยการสังเกตและอธิบายลักษณะการเกิดคลื่นในน้ำ ผ่านการใช้กล่องที่จำลองสภาพทะเล นักเรียนจะได้ฝึกการสร้างแบบจำลองคลื่น
นาดีมานะ
เพื่อแสดงถึงการเคลื่อนไหวของน้ำในลักษณะต่างๆ
เด็กน้อยคู่ใจ
การทดลองนี้จะเสริมสร้างทักษะในการสังเกตและการอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
เดินไปด้วยกัน ในทางที่เรา ชิงเยีย
รวมถึงการพัฒนาความเข้าใจในหลักการการเกิดคลื่น
ไม่ต้องใหญ่โต
กิจกรรมที่ หก เรื่องภาพสะท้อน
ไม่ต้องมากมาย แค่พอเพียงก็พาเราไปถึงฝัน
ผลจากการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองเพื่อศึกษาการเกิดภาพสะท้อนได้
ไม่ได้บอกว่า อยู่น้ำทำหนาว
โดยการสังเกตและทดลองการสะท้อนของแสงจากพื้นผิวต่างๆนักเรียนจะได้ฝึกสร้างแบบจำลองเพื่อแสดงการเกิดภาพสะท้อน
พอมีข้าวกิน แล้วไม่ ต้องกลัวหนาว มานะยิ้มแล้วพูดว่าใช่
และสามารถอธิบายหลักการของการสะท้อนแสงเช่น
ไหม
มุมตกกระทบและมุมสะท้อน
นะ
การทดลองนี้จะเสริมทักษะในการสังเกตและการอธิบายปรากฏการณ์ทางแสง
ชีวิตนั้นมีแค่พอเพียง ก็ดีอย่างมา
รวมถึงการเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง
พอเพียงคือคำตอบที่ดี
กิจกรรมที่ เจ็ด เรื่องเปียกและเย็น
หาจากพอรู้จักใช้ไม่ต้องไปไกล
ผลจากการจัดกิจกรรม
ให้ใจเราเต็มไปด้ว
นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองเกี่ยวกับการระเหยของน้ำและการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิได้
ย รัก มานี่มานะ สอนใจเราให้สุข
โดยนักเรียนจะได้ศึกษากระบวนการระเหยของน้ำและผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เช่น การเปรียบเทียบอุณหภูมิของน้ำในสภาวะที่ต่างกัน
มานี่มานะ ช่วยกันเติมบุญได้
นักเรียนจะสามารถอธิบายการระเหยและความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและการระเหยได้อย่างชัดเจน
ไร ทำไมเล็กๆก็ให้ร่มนอนอย่า
รวมถึงการฝึกทักษะการทดลองและการเปรียบเทียบผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
ไม่ต้องขอเพราะจากใครหรอกนะ
กิจกรรมที่แปดเรื่องการวิจัยเกี่ยวกับพืช
แค่เราอ่านอ่าน ก็เต็มใจ พอเพียงคือคำตอบที่ดี
ผลจากการจัดกิจกรรม
รู้จักพอรู้จักใช้
นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองเพื่อศึกษากระบวนการลำเลียงน้ำของพืชได้
ไม่ต้องไปไกล ให้ใจเราเต็มไปด้วยรัก
โดยการทดลองนี้นักเรียนจะได้สังเกตและอธิบายกระบวนการที่น้ำเคลื่อนที่จากรากขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืช
มานี่มานะ สอนใจเราให้สุข
เช่น ลำต้นและใบ
ไม่ต้องรวย
นักเรียนจะได้ทดลองการลำเลียงน้ำในพืชจริง หรือพืชจำลอง
มีความสุขกับสิ่งที่มีรอบตั
และสามารถอธิบายหลักการลำเลียงน้ำผ่านท่อลำเลียงภายในพืชได้
ว
รวมถึงการฝึกทักษะในการออกแบบและการทดลองวิจัยทางวิทยาศาสตร์
มานี่มานะพาใจไปสู่สิ่งที่
กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องมหัศจรรย์สมุนไพรบ้านฉัน
เพราะเพียงคำตอบที่เรา เลือก
ผลจากการจัดกิจกรรม
พอเพียงคือคำตอบที่ดี
นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรที่พบในบริเวณบ้านและประโยชน์ต่างๆ
รู้จักพอรู้จักใช้
ที่สมุนไพรเหล่านั้น
ไม่ต้องไปไกล
สามารถนำมาใช้ได้ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของสมุนไพรแต่ละชนิด
ให้ใจเราเต็มไปด้วย รัก
การนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
มาดีมานะ สอนใจเราให้สุข
นักเรียนจะได้สำรวจและศึกษาคุณสมบัติของสมุนไพรแต่ละชนิด เช่น การใช้สมุนไพรในการรักษาโรค หรือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการเรียนรู้จากแหล่งธรรมชาติใกล้ตัว ทำให้เกิดความเข้าใจในความสำคัญของสมุนไพรและการอนุรักษ์พืชสมุนไพรในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา
นาดีมานะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สองปีการศึกษาสองพัน่ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เด็กน้อยคู ใจ
ของโรงเรียนสันทรายงามวิทยาเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาเด็กให้มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
เดินไปด้วยกัน ในทางที่เรา ชินเย
ฝึกการคิดวิเคราะห์
ไม่ต้องใหญ่โต
และส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning
ไม่ต้องมากมาย
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ
แค่พอเพียงก็พาเราไปถึงฝัน ไม่ได้บอก